สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ประจำวันที่ 7 กรกฎาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย โดเมนิโก บราดี้กับการย้ายไปเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจิ้งจอกสยามเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่มีความสนใจในการจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของปีกชาวอิตาลีรายนี้ โดยมันเป็นการโอนย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ของทางจิ้งจอกสยามเนื่องจากพวกเขาต้องการเพิ่มทีมของพวกเขาก่อนการที่จะมีการแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ซึ่งเบรนดอน โรเจอร์นั้นได้เพิ่มสองหน้าใหม่เข้ากับทีมมาแล้วก่อนการกลับมาฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นในสัปดาห์หน้าโดยก็จะมีเพชรสันดาก้าจะเข้ามาร่วมในข้อตกลงซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่23ล้านปอนด์ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นกองกลางจากทางบูบาการี ซูมาเร่ก็ได้เข้ามาร่วมสโมสรด้วยโดยข้อตกลงที่ประมาณ17ล้านปอนด์ ส่วนคนที่3ก็จะเป็นไลอันเบอร์ชาร์ดซึ่งคาดกันว่าจะตามพวกเขาผ่านประตูเข้ามาหลังตกลงกับสโมสรเสร็จสิ้นลง แต่นักเตะหัวเซฟเปียรนี้อาจจะไม่ใช่สมาชิกใหม่คนสุดท้ายของทางทีมจิ้งจอกสยามก็เป็นได้ก่อนที่จะสิ้นสุดลงในช่วงการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจิ้งจอกสยามตัดสินใจไม่ให้เซนกิส อันเดอร์สย้ายยืมตัวถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถมองหาความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมในพื้นที่กว้างได้อีกครั้ง โดยชื่อหนึ่งที่ได้รับการเชื่อมโยงจากทางซาซูโอโรนั้นโดยทางโดมินิโก บราวนีคนนี้ได้รับ การสร้างความประทับใจทั้งในเวทีในประเทศและก็เวทีต่างประเทศในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีท่าทีอย่างไรกันบ้างจะมีใครสนใจกันบ้างและจะเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากท่าทีของทางซาซูโอโร โดย Fabrizio Romano ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมได้กล่าวมาว่าซาซูโอโรนั้นอาจลังเลที่จะขายนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางการเก็งกำไรอย่างหนักเกี่ยวกับอนาคตของมอนิเอล โลคาเตรีโดยนักเตะทางจูเวนตุสและก็อาร์เซนอลนั้นตกเป็นข่าวอย่างหนักกับปีกรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้และหากซาซูโอโรนั้นรับเงินเข้าไปก็จะทำพวกเขา ไม่เต็มใจที่จะรับฟังข้อเสนอของบราดี้นอกจากนี้ยังอ้างมาว่ายังไม่มีการเจรจากับทางจิ้งจอกสยามเรื่องของผู้เล่นรายนี้เลยนะในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนข้อเสนอนั้นที่คิดว่าจะทำนะฮะโดยงานนี้ทางจิโอวานนี่ คานาเวรีผู้ในการของทางซาซูโอโรนั้นได้เปิดเผยมาว่าข้อเสนอจากต่างประเทศสำหรับปีกรายนี้ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าจะปกครองเอซีมิลานออกจากการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวผู้เล่นรายนี้ ซึ่งมิลานนั้นได้รับความสนใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่คาเนเวลี่ได้กล่าวมาว่าไม่ได้มีการติดต่อกันระหว่างทั้งสองสโมสร แต่เขาบอกว่าสโมสรได้รับข้อเสนอจากต่างประเทศไปแล้ว โดยเขาก็พูดต่ออีกว่าผมนั้นไม่ได้พูดคุยกับมิลานเลยเกี่ยวกับทางบราดี้แต่ผมไม่ได้พูดคุยกับเพื่อนของผมเช่นเดียวกันที่อินเตอร์ CEO เปเป้ ซึ่งฉันคิดว่าการประเมินมูลค่าของบราดี้นั้นเหมาะสมกับการย้ายไปยังต่างประเทศมากกว่าและเรานั้นได้รับข้อเสนอจากสโมสรต่างประเทศเท่านั้น ถามว่าจะมีใครสนใจเพิ่มเติมอีกไหมงานนี้จิ้งจอกสยามก็เป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่มีความสนใจตัวของปีกรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลาซิโอ และก็เอซีมิลานก็เป็นหนึ่งในสโมสรอื่นๆที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ของนักเตะวัย10 ปีรายนี้ ปัจจุบันนักเตะรายนี้กำลังรับใช้ทีมชาติอิตาลีช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศของศึกยูโร 2020 ซึ่งผลงานของเขาในทีมชาตินั้นได้จับตามองเป็นอย่างมากซึ่งอาจจะกระตุ้นให้เกิดความสนใจในตัวของเขามากยิ่งขึ้นเมื่อเขากลับจากการปฏิบัติหน้าที่ในระดับนานาชาติต่อไปนั่นเอง ส่วนเรื่องค่าตัวของเขานั้นมีรายงานมาว่าซาซูโอโรนั้นตั้งราคาเขาเอาไว้ที่ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 34.3 ล้านปอนด์สำหรับปีกคนนี้หากพวกเขาขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นหมายความว่าเมืองจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมที่ใกล้เคียงกับบันทึกการโอนย้ายของพวกเขาหากพวกเขาต้องการบรรลุข้อตกลงในหน้าร้อนนี้เลย โดยทาง CEO ของทางซาซูโอโรนั้นได้อัปเดตสัญญากับทางจิ้งจอกสยามเกี่ยวกับอนาคตของปราดี้โดยยอมรับมาว่าเขานั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่สโมสรต่อไปในหน้าร้อนนี้ โดยเขาได้บอกว่าฉันไม่สามารถสัญญากับทางปราดี้ได้ว่าจะอยู่หรือไม่มันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่มันเป็นเรื่องของเงิน ทางจิโอวานนี่ก็ได้กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยกองหน้าปีกผู้ทำประตูที่สามารถใช้เท้าทั้งสองข้างได้เป็นดาวซัลโวของซาซูโอโลก็คือคนที่สามารถทำประตูจากทางด้านขวาของการโจมตีในแนวเดียวกับทางฮาวิบรานโดยในเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วปราดี้คนนี้ยิงได้ทั้งหมด 17 ประตูเหนือกว่าเป้าหมายที่คาดเอาไว้อยู่ที่ 2.4 ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นแหล่งรวมประตูที่เชี่ยวชาญที่สุดแล้ว โดยบราดี้นั้นจะเสียบเข้าไปในระบบโจมตีที่เปลี่ยนแปลงของโรเจอร์ได้โดยการต่อต้านการกดขี่ข่มเหงของเขาในกรอบครอบครอง และเวลาเจอแรงกดดันมหาศาลในจุดที่เขายืนอยู่ซึ่งทีมชาติอิตาลีก็ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับคู่ต่อสู้ในศึกยูโร 2020 ด้วยแนวรุกและก็แรงกดดันที่มหาศาลทำให้คู่ต่อสู้อยู่ในแดนของตนเองได้ไม่นาน Fabrizio Romano พูดถึงความสนใจในตัวของเจมส์ เมดิสันในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะผม Fabrizio Romano นั้นเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการจัดให้มีการปรับปรุงบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของเจมส์ เมดิสันท่ามกลางความสนใจจากทางปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยอาร์เซนอลมีความคิดที่จะกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับทางเมดิสันคนนี้จากทางเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่เดอะกันเนอร์กำลังมองหาผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข 10 ต่อมานั่นเอง ซึ่งทางโรมาโน่ปรากฏตัวในตอนล่าสุดกับทางพอดแคสต์ Eye to Eye และเขาก็พูดเกี่ยวกับความสนใจของทางอาร์เซนอลในตัวเมดิสันโดยข่าวระบุเลยว่าเขาเป็นที่ชื่นชอบของอาร์เซนอลนะแต่ผลการเผชิญการไล่ล่าความซับซ้อน ถ้าพวกเขาต้องการจะเซ็นสัญญาในหน้าร้อนนี้ในขณะที่ไม่มีการเสนอราคาที่ได้รับในการทำในขณะนี้ที่ยังเงียบอยู่ โดยโรมาโน่ได้กล่าวว่าความจริงก็คือผู้เล่นเป็นที่ชื่นชอบของอาร์เซนอลและกำลังมองหาผู้เล่นตำแหน่งนี้อยู่พอดีพอดีเพราะพวกเขาสูญเสียมาร์ตินโอเดการ์ดดังนั้นพวกเขากำลังมองหาหมายเลข10ใหม่และก็เมดิสันคนนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากนี่เป็นเรื่องจริงจากการที่ชื่นชมผู้เล่นและการเซ็นสัญญากับผู้เล่นมีหลายอย่างที่ต้องทำในตอนนี้ฉันคิดว่ามันซับซ้อนมากจริงๆนะเพราะตอนนี้เนื่องจากเรานั้นอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมและเรามีตลาดรออยู่2เดือนเราต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในสัปดาห์หน้าแต่ในตอนนี้เลสเตอร์นั้นยังคงเชื่อมาว่าผู้เล่นรายนี้อยู่ต่อและพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะขายอย่างแน่นอนพวกเขาต้องการเสนอราคาที่บ้าคลั่งและในขณะนี้อาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆเลย โดยเจมส์ เมดิสันนั้นได้มีส่วนร่วมกับเป้าหมายค่อนข้างอย่างสม่ำเสมอสำหรับทางในถิ่นของ King Power Stadium ในช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมากับเป้าหมายของเขาและก็ช่วยบนพื้นฐานให้คงที่สำหรับด้านข้างเขายังอายุเพียงแค่ 24 ปีดังนั้นเขาอาจจะยังพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต โดยมีข้อเสนอแนะมาว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะเรียกร้องค่าตัวก้อนโตสำหรับการขายเขาออกจากทีมไปและเมื่อพิจารณามาว่าเมดิสันมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะไม่คู่ควรกับการขายในราคามหาศาลหากปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่หากความฟิตของเขาดีขึ้นเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่มีความคุ้มค่าที่เซ็นสัญญากับค่าตัวก้อนโตก็เป็นได้ดังนั้นอาจจะเป็นพรสำหรับทางอาร์เซนอลหากทางเลสเตอร์ยืนกรานที่จะรักษาตำแหน่งมิดฟิลด์รายนี้ต่อไปหากเขายังคงมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ณเวลานี้ ปรับโปรแกรมเยือนไบรตันรับการถ่ายทอดสด โดยทางพรีเมียร์ลีกประกาศปรับโปรแกรมนะฮะพรีเมียร์ลีกในรายการใหม่นี้ในช่วงเดือนกันยายนนัดที่ทางเลสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมหลังได้รับเลือกให้ถ่ายทอดสดทางสกายสปอร์ตในที่อังกฤษ โดยทำให้เกมนี้นัดนี้จะต้องย้ายไปเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายนจะเตะกันเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย โดยสรุปโปรแกรมภารกิจของทางเลสเตอร์ในช่วงเดือนสิงหาคมและก็กันยายนจะมีดังต่อไปนี้ นัดแรกนะผมเลสเตอร์พบกับทางวูฟในช่วงวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม นัดที่ 2 เวสต์แฮมเจอกับทางเลสเตอร์ในคืนวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม นัดที่ 3 นอริชซิตี้พบกับทางเลสเตอร์ในคืนวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม นัดที่ 4 เลสเตอร์พบกับทางแมนซิตี้วันเสาร์ที่ 11 กันยายน นัดที่ 5 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้วันที่ 19 กันยายน และนัดสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้พบกับทางเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ 25 กันยายนเช่นเดียวกัน คลิปข่าวของทางเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ